สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักร้านลับในนครชัยศรีกันนะคะ ขอบอกว่าลับมากๆ แม้แต่ทางเข้าก็ไม่มีป้ายชื่อร้านเห็นนะคะ อันนี้เราปักหมุดมาจาก Google Map นะคะ ชื่อว่าครัวกลางทุ่งค่ะ อันนี้นะคะคือทางเข้าของร้านค่ะ รถสามารถวิ่งได้เลนเดียวนะคะ ขับรถตรงโค้งนี้ก็ระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นรถอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่เลยครัวก็คืออยู่กลางทุ่งเลยค่ะ ใครที่กลัวหลงนะปักหมุดมาได้ค่ะ แต่ระวังเลยซอยนะคะ เพราะมันเป็นซอยเล็กมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเราเห็นเรตติ้งนะคะ คือรีวิวใน Google ก็คือได้ ห้า ดาวเลยค่ะ ยังไม่ดาวยังไม่ลดเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็นอาหารที่แบบว่าทำกันแบบบ้านๆนะคะ เหมือนครอบครัวเขาทำขายกันนะคะ เรื่องประวัติเราไม่ค่อยรู้เนาะอะไรเงี้ยเราแต่เราก็คืออยากมาลองเพราะว่าเห็นว่าเขาได้ ห้า ดาวเนาะ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีเป็นซุ้มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนั่งค่ะ นี่เราก็เลือกที่ซุ้มเขาบอกว่าอากาศไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ สำหรับเมนูนะคะ เมนูที่นี่จะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ถือว่าราคาไม่แพงมากค่ะ อันนี้ก็คือเปิดให้ดูเนาะ มีไม่กี่เมนูนะคะ แต่เขาบอกว่าที่นี่อร่อยทุกอย่างเลย วันนี้เราจะมาลองชิมกันค่ะ นี่เรามาสองคนนะคะ ก็เลยสั่งสี่อย่างค่ะ มียำวุ้นเส้นนะคะ แกงส้มชะอม แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลากับเนื้อยี่หร่าค่ะ ที่เขาบอกว่าเด็ด ก็ขอบอกว่าทั้งสามอย่างนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาทานนะคะ ลองมาทานได้ อาหารอร่อยแล้วก็ไม่แพงค่ะ